สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เอ่อได้มีลูกค้านะครับ ผมจาก เอ่อบ้านยัง
พุทธรักษา
พุทธรักษานะครับ ผม อำเภอชนุมานนะครับ จังหวัด
อำนาจ
อำนาจเจริญครับผม ได้มาซื้อเครื่อง แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัทนะครับ เอ่อหรือว่ารุ่น ดี ไอ นะครับ Direct Injection นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรุ่นนี้ ตาไฟหน้าก็เป็นระบบ แอล อี ดีนะครับ
เดี๋ยวลองเครื่อง สตาร์ทเครื่อง
นะครับ
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องอยู่ก่อน
ตัวนี้ก็เป็นสามารถเติมน้ำมันเอ่อ บี ยี่สิบ ได้นะครับ
พอสตาร์ทได้
ตัวนี้ก็มี
กระตุกดี
หลอดน้ำมันนะครับ ไว้ไว้ดูว่าน้ำมัน มีมากขนาดไหนนะครับ สังเกตจากตรงนี้ได้นะครับนี่ครับ หลอดน้ำมันนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ดี ไอ พัด Direct Injection นะครับ รับประกัน คุณภาพสามปีครับผม แล้วก็เป็นถังน้ำมันรุ่นใหม่นะครับ เป็นเป็นถังน้ำมันเหล็กแล้วนะครับ ก็ มีฝาถังนี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ จาก แต่ก่อนเป็นพลาสติกนะครับ ทีนี้ก็เป็นสแตนเลสแล้วครับ ตอนนี้ช่างเราก็ได้ทำการเติม น้ำเติมน้ำมันเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงสตาร์ทเครื่องกันครับผม เอาไอ้ตีเตอร์
ทำงาน
มันนานวะ เร่งไม่เราใจนะ นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกันครับ แต่ยังว่าเขาไม่ติดจังวะ
วันที่เครื่อง
เครื่องอื่นติดดีข้างนอก เออไม่แอดแอดเนี่ย
ไป
เอาลงไง เอาเสียงเครื่องลงไง เออรอ เปิดไฟมา เปิดไฟหน้าไหม เออเลย ครับเดี๋ยว แห้ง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  สุดยอด นี่ครับเสียงเดินเบาเครื่องนะครับ ในบ้านเทไม่ได้ทำแบบไอ้เขา <laughs> บ้านเทระดับเลย
ใส่
<laughs> เทระดับเลย อันนี้ของแท้เนี่ย โอเคครับผมนี่ครับลองเครื่องเรียบร้อยครับ นี่เดี๋ยวเตรียม จัดส่งนะครับขึ้นรถลูกค้านะครับทีนี้ นี่นะครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่ครับรถลูกค้าก็มารับเองถึงหน้าร้านเราเราเลยนะครับผม
นี่กระดาษวะ นี่กระดาษห้องปืนมาเลย มาจุกกระดาษออกมา
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขนขึ้นรถนะครับทีนี้
โอ้เป็นวะ
มันมีแต่โฟม
ฮะ
มันมีแต่โฟม
กระดาษจุกพื้นน่ะ
ใครพี่เนี่ย
กระดาษจุกพื้นออกมา
เอาโฟมมาให้แล้วนะ
จุกออกมา
เอาเครื่องกระดาษขึ้นก็ได้
เอาไว้ทั้งรถน่ะบอกว่าเราไปทั้งรถ เอาไว้ทั้งรถ ยกออกมาน้ำ
เออ
เออเอาล้างขึ้นมา
ไหนวะ เอา
ดูสินี่หัก
เอาเลย นี่ครับเดี๋ยวเตรียมจัดขึ้นรถให้ลูกค้านะครับ
ยกเครื่องมัน ออกเอาออกจากข้างเจ้าของ เอาออกทางไว้
นี่นะครับสินค้าเราก็มีหลายอย่างนะครับผม เดี๋ยวเอาเครื่องขึ้นนะครับ อ๋อ ไปขายเขาที่บ้านป่ะ
ค่ะอยู่บ้าน
อ๋อเดี๋ยวไปอุดหนุน
ค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่งเพิ่งเปิดป่ะ
ค่ะเจอสามมือ
อ๋อเห็น ลงใน เฟซบุ๊ก อยู่ เปิดอยู่บ้านเลยป่ะ
หน้าบ้านค่ะแค่ที่บ้านบ่ได้มีของนาง
อ๋อทั้งหน้าบ้านป่ะ
ผัดกะเพรายาย
ให้อยู่หน้าบ้านป่ะ
ค่ะตรงเอาค่ะ
อ๋อ หาเงินเก่งเนาะ
เอามาเนี่ย
ฮะ
หมูกับหมูเจ้าของ
ฮะ ฮะหาเงินเก่งเอาไหมกูเนี่ย
หาเงินเก่งอ่ะ
เอามากูเนี่ย
มาหลักไหม
แต่ข้าวไปข้างทาง
มา มาทำกูเจ็บกู
นะครับ
นะวันนี้ว่า
ไป
ค่ะ ข้าวกับเขา
โอ้
พอพอพอก่อน เออ
เครียดเครียดฝั่งนี้มันถือเครื่อง
ความคุยยังไงนะ
แล้วให้รุ่นเขาจะเขาน่ะ เห็นไหม ให้รุ่นเขาจะเขาน่ะเนาะ เขาไม่มีการรถ
นี่ครับ ลูกค้ามารับเองนะครับ จากอำเภอชนุมานครับผม จังหวัดอำนาจเจริญครับ แซด ที ร้อยห้าสิบห้าพัด
เอาสามตัว
หรือเครื่องยนต์สิบห้าจุดห้า
เอาแรกเดี๋ยวสามตัว
แรงครับ
ผู้ใด
ว่าเขา
โอ้
ครับ เดี๋ยวมัดจัดส่งขึ้นขึ้นรถนะครับ แล้วก็มัด เครื่องให้ลูกค้านะครับผม
ไม่เป็นเกี่ยวไม่หยิบเจ็ด เดี๋ยว
กดหูยวงออก หูยวงออก
ก็ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจครับ ก็สามารถโทรติดต่อหรือว่าสอบถามกันเข้ามาได้ครับผม ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า
เอาหูยวงออก
ครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อยครับผม ทางร้านจะทำคลิปดีๆครับผม มานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ